รองโฆษกย้ำ รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วประเทศ พิจารณาอย่างเหมาะสมและรอบคอบ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ นายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยถึงกรณีการประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพื่อเป็นของขวัญวันแรงงานในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ค่ะว่าในส่วนของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทต่อวันทั่วประเทศไม่ได้มีการขึ้นทันที นายคารมได้กล่าวค่ะว่าการประกาศขึ้นค่าแรงจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง ซึ่งจะมีการประชุมร่วมกับไตรภาคีในทุกเดือน โดยในแต่ละการประชุมค่ะจะมีความชัดเจนว่าอาชีพไหนสมควรขึ้นค่าแรงบ้างและขึ้นเป็นจำนวนเท่าไหร่ สำหรับการประชุมคณะกรรมการการค่าจ้างค่ะครั้งต่อไปที่มีนายไพโรจน์โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานค่ะเป็นประธานคณะกรรมการค่าจ้าง จะมีการประชุมขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งจะมีการพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศค่ะทำให้มีความชัดเจนว่าอาชีพไหน หรือจังหวัดไหนที่ได้ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทบ้าง ต่อกันที่ปารมี-ก้าวไกลชี้ปัญหาข้อสอบ A-Level เฉลยผิดไม่ตรงหลักสูตร พร้อมขอให้อวเร่งดำเนินการยกเว้นค่าสมัครสอบ TCAS เก้าร้อย บาท นายปารมีไวยจงเจริญค่ะ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้กล่าวถึงระบบการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยประจำปีนี้ว่า ซึ่งมีเสียงสะท้อนจากนักเรียนทั่วประเทศค่ะ ว่ายังคงพบปัญหาสารพัด โดยจัดหมวดหมู่อยู่ใน สาม ประเด็นใหญ่คือ ประเด็นแรกคือข้อสอบในรายวิชา วิชาแรกคือวิชาฟิสิกส์ กรณีที่ข้อสอบประเภทอัตนัยไม่ได้กำหนดค่าคงที่มวลของอิเล็กตรอน ทำให้เป็นข้อสอบที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ ถือเป็นความบกพร่องของทีมผู้ออกข้อสอบโดยตรงวิชาที่สองคือวิชาคณิตศาสตร์หนึ่ง ซึ่งในปีนี้ค่ะไม่มีนักเรียนคนใดที่ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม นักเรียนจึงสงสัยว่าข้อสอบน่าจะมีการเฉลยผิด นักเรียนจึงใช้วิธีช่วยกันจำ แล้วมารวมตัวกันแชร์คำถามและคำตอบที่ตนเองได้สอบไป จนพบว่าข้อที่ สิบเอ็ด ของข้อสอบชุดที่หนึ่ง ตรงกับข้อที่ สิบเก้า ของข้อสอบชุดที่สองนั้น นักเรียนส่วนใหญ่ค่ะยืนยันว่าตอบข้อที่สี่ แต่ทางทปอเฉลยข้อห้า ซึ่งน่าจะเป็นการเฉลยผิด และสามค่ะวิชาคณิตศาสตร์ที่สอง ที่พบว่ามีข้อสอบอย่างน้อยสามข้อที่ไม่ได้อยู่ในหลักสูตรปัจจุบัน และไม่มีในหนังสือเรียนด้วย แสดงว่าผู้ออกข้อสอบน่าจะออกเกินหลักสูตร โดยปัญหาสามกรณีข้างต้นค่ะตนได้ร้องเรียนไปทางทปอไปแล้ว และยังคงประสานงานกับทางทปอให้เร่งแก้ไขตามที่นักเรียนร้องเรียนมาว่า ข้อสอบได้มีการเฉลยผิดพลาดประเด็นที่สองค่ะนักเรียนหลายคนได้ยื่นเรื่องขอดูกระดาษคำตอบข้อสอบ A-Level จากทางทปอ ซึ่งจะเปรียบเทียบกับคะแนนของตน แต่นักเรียนเหล่านั้นจะต้องจ่ายค่าดำเนินการ ขอดูกระดาษคำตอบเป็นจำนวนเงินตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาท ซึ่งทางปารมีค่ะมองว่านี่เป็นภาระที่นักเรียนไม่ควรจะต้องมาจ่ายเพิ่ม และประเด็นสุดท้ายค่ะค่าสมัครสอบ TCAS ปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่ สาม ในรอบแอดมิชชั่นที่จะสมัครสอบในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ล่าสุดค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้ออกมายืนยันว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระนักเรียนจะสนับสนุนงบ เก้าร้อย บาทให้กับนักเรียนโดยที่นักเรียนไม่ต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อนเพื่อเป็นการลดภาระให้กับนักเรียนค่ะ ราเมศ ปชป ชี้คำตอบของราชทัณฑ์คือหลักฐานสำคัญอุ้มนักโทษเทวดานายราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะได้กล่าวถึงกรณีที่กรมราชทัณฑ์เผยแพร่เอกสารชี้แจงกรณีนายทักษิณชินวัตรว่ากรมราชทัณฑ์ต้องระลึกว่าทุกคำตอบคือหลักฐานสำคัญที่จะต้องผูกมัดไปยังอนาคตแต่ที่สำคัญค่ะเหตุผลที่ให้ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงนายคารมพลพรกลางซึ่งจะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลรัฐนอกราชทัณฑ์ผู้ต้องขังคนนั้นจะต้องมีอาการที่ป่วยหนักและสิ่งที่ราชทัณฑ์ละเลยไม่อธิบายคือเมื่อระเบียบเขียนต่อไปว่าไปโรงพยาบาลของรัฐอื่นให้พนักงานเรือนจำพาผู้ต้องขังคนนั้นไปและกลับในวันเดียวกันซึ่งก็ต้องอธิบายปปช.ให้ได้ประการที่สองค่ะเรื่องตัดผมคงไม่ต้องพูดถึงเพราะหลักการที่ถูกต้องคือพอเริ่มเข้าเรือนจำก็ต้องตัดผมประการที่สามค่ะห้องพักชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจถ้าป่วยจริงถึงขั้นป่วยหนักจริงๆก็รักษาที่โรงพยาบาลตำรวจได้แต่มีคำถามคือรักษาตัวจริงหรือไม่ทุกรายละเอียดต้องมีบันทึกลายลักษณ์อักษรประเด็นเหล่านี้ค่ะเชื่อว่าทางปปช.ก็ต้องสอบรายละเอียดทั้งหมดประการที่สี่ค่ะเรื่องการพักโทษจะต้องชี้แจงอย่างไรก็เป็นแค่ปลายเหตุเพราะไม่ได้มีการจำคุกจริงแม้แต่วันเดียวจะนำไปสู่การพักโทษได้อย่างไรอาการที่ราชทัณฑ์วินิจฉัยกับอาการที่นายทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจค่ะภาพถ่ายอยู่ที่บ้านไปเชียงใหม่และทำกิจกรรมอื่นๆสิ่งเหล่านี้หลอกประชาชนไม่ได้แน่นอนทั้งนี้ค่ะเรื่องการจำคุกของนายทักษิณชินวัตรมีการตั้งคำถามจากสังคมมาตลอดป่วยจริงหรือไม่รักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่ซึ่งคำตอบของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องค่ะเหมือนเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงกระบวนการอุ้มนักโทษเทวดาได้อย่างแท้จริงปิดท้ายกันที่ชาดาโค่นแก๊งเขมรค้ายานรกเครือข่ายเฟิร์สคลองหลวงย้ำเร่งปราบยาเสพติดนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะทางเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามผู้มีอิทธิพลหน่วยงานข่าวกรองทางทหารและเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมสาวอายุ สามสิบ ปีสัญชาติกัมพูชาเครือข่ายเฟิร์สคลองหลวงค่ะพร้อมกับของกลางเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งประมาณ ห้าล้านสามแสน เม็ดพร้อมเครื่องกระสุนขนาด เก้า มอมอค่ะไม่พบเลขทะเบียนจำนวน สิบสอง นัดซุกซ่อนอยู่ภายในห้องนอนบ้านไม่มีเลขที่พื้นที่จังหวัดปทุมธานีนายชาดาค่ะย้ำว่าในรัฐบาลนี้เราจะต้องเร่งปราบปรามผู้มีอิทธิพลโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและจะดำเนินการลงโทษอย่างเด็ดขาดเพื่อคืนลูกให้กับครอบครัวคืนความปลอดภัยให้กับสังคมจึงขอความร่วมมือประชาชนที่พบเห็นเบาะแสผู้กระทำความผิดค่ะขอให้ร่วมมือกับภาครัฐแจ้งเบาะแสมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือคณะป้องกันและก็ปราบปรามผู้มีอิทธิพลกระทรวงมหาดไทยยืนยันค่ะว่าทุกอย่างจะดำเนินการตามขั้นตอน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News